Time. No, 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 no.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับปิ่นอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับซีรีส์เกี่ยวกับเรื่อง Twin Flame Soulmate และวันนี้บินจะมาในหัวข้อเกี่ยวกับว่า จะรู้ได้ยังไงว่าความสัมพันธ์ระหว่าง Soulmate หรือ Twin Flame ของคุณน่ะจะเป็นความสัมพันธ์ที่รักยืนยงอยู่ยั่งยืนไม่พังทลาย จะรู้ได้ยังไง มาดูกันค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ คือคุณสองคนเนี่ยจะต้องรู้จัก เขาเรียกว่าอยู่ด้วยกันแล้วไม่มีความเฟกอะไม่มีความปลอม คือยังไง คืออย่างบินอย่างเงี้ย อย่างอยู่กับสามีเงี้ย เราจะรู้สึกว่าเราเป็นตัวของตัวเองได้นะ เราไม่จำเป็นต้องแบบ เขาเรียกว่าเฟกอะต้องหน้าใส เขาเรียกว่าต้องแต่งหน้าตลอด คือปกติเราเจอเขาครั้งแรกเราก็หน้าสดเลย แล้วก็เราสามารถเป็นตัวเองได้ เราสามารถตดทำทุกอย่างแบบ เขาเรียกว่าเป็นตัวของตัวเอง 100% สามารถแบบว่าไม่ต้องมาทำเป็นตัวแบบคุณหนูต้องเก๊กสวยหรู คือถ้าคุณไม่ต้องเฟกแล้วคุณสามารถสบายๆอยู่กับเขาแบบเป็นธรรมชาติของคุณได้ อันนั้นน่ะคือเป็นสัญญาณว่าคุณสองคนน่ะจะอยู่กันรักกันได้ยืนยาว คุณอย่าลืมสิว่าต่อให้ยังไงอ่ะ สุดท้ายอ่ะคุณก็ต้องกลายเป็นตัวเองถูกไหม คือสมมติคุณเป็นแฟนกันสุดท้ายพอแต่งงานกันมันอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย มันก็จะต้องมีความเป็นตัวเอง สุดท้ายคุณต้องเฟกไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเฟกอ่ะ สุดท้ายอ่ะมันก็ต้องหลุดอยู่ดี เพราะฉะนั้นอ่ะ ถ้าเกิดคุณเป็นตัวของตัวเองเป็นธรรมชาติอยู่กับเขาแล้วเราเป็นธรรมชาติอันนั้นแหละ อยู่กันยืนยาวแน่นอน ข้อที่2เลยก็คือคุณน่ะสามารถแบบมีความสุขได้ถึงแม้เขาจะมีอีกคนนึง ข้อนี้มันเหมือนจะยากนะ แต่คุณเชื่อไหมว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณรักใครสักคนจริงๆอ่ะ ต่อให้เขาทำอะไรกับคุณ เขาทำยังไงกับคุณอ่ะ คุณก็ยังจะรักเขา และนั่นแหละคือเป็นทรายโดยเฉพาะ twin flame twin soul นะ ที่บางทีเราก็รู้ว่าเรารักเขา แต่เราเขาเรียกว่าอะไรอะ เรารู้ว่าเราไม่สามารถที่จะยื้อเขาไว้ได้ เพราะว่าพลังงานเราสองคนมันอยู่ด้วยกันไม่ได้แบบสามีภรรยา หรืออยู่กันแบบ เขาเรียกว่าเป็นสามีภรรยาแบบทั่วไปไม่ได้ หรือเป็นแฟนไม่ได้อะ แต่เราแค่อยากเห็นเขามีความสุขอะ อันนั้นอะ ทรายสัญลักษณ์ว่าคุณอยากเห็นเขามีความสุข และเขาอะจะทำอะไรก็ตามอะ เราก็ยินดีไปกับเขาเสมออะ อันนั้นอะไม่ว่ายังไงก็ตามคุณสองคนอะจะมีความสัมพันธ์ที่ได้กลับมาเจอกันแน่ๆ เพราะฉะนั้นอะ ถึงคุณจะเป็น soulmate หรือเป็น twin flame ที่อาจจะแยกกันแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดคุณยังเห็นอีกฝ่ายนึงมีความสุขและคุณยินดีไปกับเขาอ่ะ มันก็เป็น sign แน่นอนว่าต่อไปอ่ะ ถ้าเกิดคุณได้มีโอกาสเจอเขากันอีก หรือได้มีโอกาสได้คุยกันอีกอ่ะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันยั่งยืนนะคะ แล้วก็มินว่าข้อสุดท้ายเลยจริงๆก็คือการที่ เรา รู้จักการ รักการให้อภัย คือเราเข้าใจในรัก ที่แท้จริง คือเรามีความเข้าใจซึ่งกันและกัน สัญญาณที่ เรารู้สึกว่าเราทั้งสองฝ่ายอ่ะ มีความเข้าใจซึ่งกันและกัน มันคือความรู้สึกว่าไม่ว่าเขาทำอะไรก็ตามอ่ะ เราสามารถรักและให้อภัยเขาได้เสมอ มันเป็นภาวะแห่งความรักที่ไม่ว่าเขาทำอะไรก็ตาม ทำให้เราทุกข์หรือเสียใจ แต่เราไม่ได้โทษเขาเลย แต่เรารู้สึกว่าต่อให้เขาทำอะไรเราก็จะเข้าใจ มันเป็นภาวะแห่งการที่เราเข้าใจซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์มันก็จะยั่งยืนค่ะ และ อย่างที่มินบอกอะเนอะว่าจริงๆแล้วอะความสัมพันธ์อย่าง ทวินเฟลม อย่างเงี้ย ถ้าเกิดเคยไปดูอะมันก็มีโอกาสที่จะต้องแยกกัน แต่ว่าถ้าเมื่อใดก็ตามที่คุณเข้าใจในรักที่แท้จริงว่ามันคืออะไรอะ สุดท้ายอะต่อให้เขามีคนอื่นหรือยังไงก็ตามอะคุณก็พร้อมที่จะให้อภัยเข้าใจ ไม่ว่าเขาจะทำร้ายคุณยังไง คุณรู้สึกว่าเขาทำร้ายคุณ ทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง แต่พอคุณกลับไปเข้าใจในรักที่แท้จริง เข้าใจว่าจริงๆแล้วความรักที่แท้จริงมันคืออยู่ในตัวคุณนะ คุณไม่ต้องไปเสาะแสวงหาจากที่ใด คุณสามารถเติมพลังเติมความรักให้กับตัวคุณได้เสมอมา โดยที่คุณไม่ต้องไปพึ่งพาจากอีกฝั่งหนึ่งเลย เขาแค่เป็นคนหนึ่งที่มากระตุ้น คุณอาจจะขอบคุณเขาด้วยซ้ำที่เขามากระตุ้นมาสอนคุณให้คุณรู้จักรักตัวเอง และเติมตัวเองให้เต็มก่อน คุณถึงจะกลับไปปฏิสัมพันธ์กับเขาใหม่ และแน่นอนความสัมพันธ์เหล่านี้มันอาจจะไม่คุณยั่งยืนขึ้นก็ได้ แน่นอนถึงตอนนี้คุณสองคนอาจจะแยกจากกัน แต่สุดท้ายอะ ถ้ามันมีโอกาสที่จักรวาลข้างบน เขารู้สึกว่า ถ้ามาเจอกันมันก็ดีนะ หรือคุณสองคนน่ะยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกันอยู่ ที่ เป็นสมมติว่าคุณยังอยากเจอเขาอยู่ และในขณะเดียวกันเขาก็ยังอยากเจอคุณอยู่ มันก็มีโอกาสที่คุณสองคนอาจจะกลับมาพบกันอีก และแน่นอนมันก็จะยั่งยืน เพราะคุณสองคนต่างรู้แล้วว่า ความรักที่แท้จริงมันคืออะไร แล้วคุณสามารถเติมตัวเองให้เต็ม และสองคนก็คือเข้าใจซึ่งกันและกันแล้ว ไม่จำเป็นต้องรักแบบสามีภรรยาก็ได้ เป็นเพื่อนที่เข้าใจกัน เป็นคนที่แค่มองตาก็เข้าใจซึ่งกันและกัน มันไม่จำเป็นว่าความสัมพันธ์มันต้องเป็นในรูปแบบของสามีภรรยาแฟน เท่านั้นมันอาจจะเป็นอย่างอื่นในรูปแบบอื่นก็ได้ และเนี่ยค่ะคือสัญญาณ 3 สัญญาณที่จะทำให้คุณรู้ว่า ความสัมพันธ์แบบ twin flame twin soul หรือ soulmate เนี่ยจะทำให้ยั่งยืนนะ ก็ ขอบคุณนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้บินด้วยนะคะ ก็ช่อง Angel Guide by Bean ก็จะมีmessage ดีๆ จาก Channel จากเบื้องบนมาให้ทุกคนเสมอนะคะ ก็ไว้พบกันใหม่คราวหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ